สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับผมพาทุกคนนะครับมาอยู่ที่แปลงปลูกฝรั่งหงเป่าสือนะครับ มาอัปเดตให้ทุกคน ได้ดูนะครับ หลังจากที่เราโดนแมลงบัวนะครับ เข้าทำลาย ครั้งก่อนนะครับ เราได้ทำการตัดแต่งกิ่งใหม่นะครับ แล้วก็ ฉีดพ่น ยาฆ่าแมลงนะครับ ให้กับฝรั่ง ที่เราปลูกไว้ ซึ่ง ทางสวนนะครับใช้ ยานะครับเป็นสารเคมี เพราะว่าถ้าเรา ไม่ใช้สารเคมีนะครับแมลงบัวตัวนี้นะครับ ก็จะไม่หายจากสวนเรานะครับ นี่นะครับหลังจากที่เรา ได้ตัดแต่งกิ่งนะครับ แล้วก็ฉีดพ่น ป้องกันและก็กำจัดแมลงบัวตัวนี้นะครับ ถ้าสังเกตดูนะครับ ยอด ที่ทุกคนเห็นนะครับ ก็จะแตกใหม่มาพร้อมกับ ตาดอกนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีลูกให้เราได้ห่อนะครับ หลังจากนี้นะครับเราก็จะบำรุงโดยการฉีดพ่น ฮอร์โมนนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยรดน้ำ ให้ชุ่มนะครับ ยอด ที่แตกใหม่ขึ้นมานะครับ เราก็จะได้ลูก ตอนนี้นะครับเราก็ ทยอยห่อในชุดนี้นะครับ ชุดที่แล้วนะครับ เเรา ไม่ได้ยอด เพราะว่า แมลงบัวนะครับ เข้าทำลายยอดของเรานะครับ เสียหาย แล้วก็ผลผลิตนะครับ ก็มีผล ด้วยนะครับ ทำให้ ลูกของเรานะครับ หรือผลผลิตของเรานะครับ ออกไม่ต่อเนื่อง ตอนนี้นะครับ เราก็ปรับเปลี่ยนใหม่ เราจะป้องกัน แมลงที่จะเข้าทำลายยอดตัวนี้นะครับ ให้ได้ แล้วเราก็จะได้ ผลผลิตนะครับ ต่อเนื่อง ในช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงที่อากาศร้อน ในเรื่องของน้ำก็สำคัญนะครับ เราก็จะลดน้ำวันเว้นวันนะครับ แล้วลดให้ชุ่ม ในเรื่องของการใส่ปุ๋ย แล้วก็ฉีดฮอร์โมนก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ที่เราต้องอดูแลอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเราดูแลยอดแต่ละชุดไม่ได้นะครับ เราก็จะไม่ได้ผลผลิตนี่นะครับ ยอดสำคัญที่สุดนะครับ ในการปลูกฝรั่ง เพราะว่าการแตกยอดใหม่ขึ้นมานะครับ เขาจะมาพร้อมกับตาดอก นี่นะครับ แบบนี้เลย พร้อมกับตาดอกแบบนี้นะครับ ดกไม่ดกนะครับ อยู่ที่เราดูแลยอดของฝรั่งนะครับ ให้ได้ นี่แหละครับ การปลูกฝรั่งยากไหมครับ จริงๆแล้วถ้าเรามีเวลานะครับ เรา ดูแลถึง การปลูกฝรั่งนะครับ ไม่ยาก แต่ท่านว่าเราปลูกนะครับ แล้วก็ไม่มีเวลา ในการดูแลนะครับ ฉีดพ่นยาก็เป็นเรื่องสำคัญ ในการที่เราจะปลูกฝรั่งนะครับ เพราะว่ายอดที่แตกขึ้นมาใหม่นะครับสำคัญที่สุด ถ้าเราเอายอดชุดนี้ไม่ได้นะครับ ชุดต่อไปต่อไป เราก็จะยากนะครับ ที่เราจะมีผลผลิตออก ไปจำหน่าย นี่นะครับ เราตัดทั้งแปลงเลยนะครับ แปลงนี้เพราะว่ารอบก่อนนะครับ แมลงบัว เข้ากิน ยอดนะครับ ทั้งแปลง เราต้องตัด ยอดทิ้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ ให้ยอดแตกใหม่ หลังจากนั้นเราก็ ฉีดพ่นยาฆ่าแมลงนะครับ นี่นะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยตอนนี้ความเปลี่ยนแปลง หลังจากผ่านไปก็ถือว่าโอเคนะครับ ในตอนนี้สังเกตจากยอดนะครับ นี่แหละครับ ตอนนี้ก็มาดูแลในส่วน ตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่า เราไม่ค่อยได้มีเวลาดูแลนะครับ พอเราไม่มีเวลานะครับ แมลงนะครับ ก็จะเข้าทำลายยอดทำให้ ยอดเสียหาย แล้วก็ผลผลิตของเรานะครับ เสียหาย เราไม่มีผลผลิตไป สู่ตลาดนะครับ ก็จำหน่ายไม่ได้ นี่นะครับ ตอนนี้ก็พาทุกคนมาอัปเดตตรงนี้นะครับ ในพื้นที่ที่เรา ปลูก ฝรั่งนะครับ หลายๆสายพันธุ์ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลย ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พาทุกคนมาอัปเดตนะครับ หลังจากที่ สวนฝรั่งของเรานะครับ โดนแมลงเข้าทำลายยอดนะครับ เราก็ทำการตัดแต่งกิ่งนะครับ แล้วก็สร้างยอดขึ้นมาใหม่ โดยการที่เราใส่ปุ๋ยนะครับ แล้วก็อัดน้ำฉีดพ่น ฮอร์โมน และก็ยาฆ่าแมลงนะครับ และในช่วงนี้นะครับ เราก็จะ ดูแลยอดได้ได้ อย่าให้แมลงนะครับเข้ามา ทำลายอีกนะครับ เพราะว่าถ้าแมลงเข้ามา ทำลายยอดนะครับ เราก็จะ ไม่ได้ผลผลิตตามเคยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ